สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูพรทิพย์ ครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่เจ็ด การคูณ หัวข้อในวันนี้ก็คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณ ลืมกันหรือยังคะในการหาค่าตัวไม่ทราบค่า อ่า นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ หน้า สองร้อยห้าสิบเก้า ดูไปพร้อมๆกัน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจำนวนใดคูณ เก้า เท่ากับ หกสิบสาม นักเรียนเปิดแม่สูตรคูณที่เราทำการประดิษฐ์ขึ้นมาในชั่วโมงต้นของบทที่เจ็ดเลยค่ะ โอเค เปิดแม่สูตรคูณเรียบร้อยแล้วมารู้กันว่าจำนวนที่คูณ เก้า เราได้ หกสิบสาม นั่นก็คือเลขอะไรคะ เจ็ด นั่นเอง ก็คือดังนั้นคำตอบก็คือ เจ็ด คูณ เก้า เท่ากับ หกสิบสาม ทีนี้มาดูข้อที่สอง สิบสอง คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้นักเรียน สิบสอง คูณอะไรได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง คูณ หนึ่ง มันเท่ากับ สิบสอง ทีนี้ สิบสอง มาเติมเลขศูนย์ข้างหลัง เติมเลขศูนย์ข้างหลังก็แปลว่าตัวคูณของ สิบสอง ก็คือเติมเลขศูนย์ข้างหลัง นั่นก็คือ สิบสอง คูณ สิบ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ สิบสอง คูณ สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง อ่ะ มาดูกันต่อนะ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ นักเรียน
มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ห้าคูณอะไรได้สามสิบท่องมีสูตรคูณไว้ห้าในใจสิห้าอะไรได้สามสิบคะ ห้า หก สามสิบ ข้อสอง อะไรคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด เก้า ข้อสาม แปดอะไรได้หกสิบสี่ แปด แปด หกสิบสี่ ข้อสี่ สิบสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ๊ะมีเลขศูนย์ต่อท้ายนั่นก็คูณสิบนั่นเอง สิบห้าคูณอะไรได้สามสิบ สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบ และสุดท้าย สิบเอ็ดอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองนั่นเองค่ะ
ถูกกันไหมคะ หาไม่ยากนะคะ นักเรียนใครยังไม่ได้ต้องไปท่องสูตรคูณให้แม่นแล้วนะ อ่า มาดูหน้า สองร้อยหกสิบ นะคะ นักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่ง อะไรคูณ สิบแปด สองร้อยห้าสิบสอง จำนวนที่คูณ สิบแปด แล้วได้ สองร้อยห้าสิบสอง ควรจะมากกว่า สิบ ทำไมถึงมากกว่า สิบ รู้ไหม เพราะว่า สิบ คูณ สิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สองร้อยห้าสิบสอง มันมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไหมคะ มากกว่า ดังนั้นมันมากกว่า สิบ แน่นอน ทีนี้มาดูต่อ สิบห้า อ่ะ ลอง สิบห้า มาคูณซิ สิบห้า คูณ สิบแปด ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าคำตอบที่ได้ต้องเป็นยังไง ต้องน้อยกว่า สิบห้า เอ๊ะ เอาลอง สิบสี่ มาคูณซิ สิบสี่ คูณ สิบแปด ได้ สองร้อยห้าสิบสอง ดังนั้น สิบสี่ คูณ สิบแปด จึงเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ในการคูณนะคะ นักเรียน สิบ คูณ สิบแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นยังไงคะ น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นคำตอบของเราก็มากกว่า สิบ นี่คือคำตอบของขุนนะคะ ขุนบอกว่าจำนวนที่คูณ สิบแปด แล้วเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง แสดงว่าจำนวนนั้นคูณกับ แปด แล้วผลคูณที่ได้ในหลักหน่วยต้องลงท้ายด้วยเลข สอง มีเลขอะไรบ้างที่คูณกับ แปด แล้วลงท้ายด้วย สอง นักเรียนก็ไปดูในแม่สูตรคูณสิ เปิดแม่สูตรคูณเรียบร้อย อ่ะท่องได้เรียบร้อยแล้วมันมีเลข สี่ กับเลข เก้า ที่คูณกับ แปด เราได้ลงท้ายด้วยเลข สอง แต่ว่ายังไง มันน้อยกว่าเลข ห้า ดังนั้นเลข สี่ กับเลข เก้า อะไรมันน้อยกว่าเลข ห้า ล่ะ ก็เลข สี่ นั่นเอง ก็ลอง สิบสี่ สี่สิบสี่ คูณ สิบแปด ก็เลยได้ สองร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง เทคนิคในการสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนก็คืออย่างที่ขุนบอกเลยก็คือ ดูตัวที่มาคูณกับตัวท้ายว่ามันได้เลขอะไร อย่างเช่นลงท้ายด้วยเลข สอง แปด คูณอะไรได้เลข สอง ก็คือ แปด คูณ สี่ กับ แปด คูณ เก้า แล้วก็ลองเอาอีกจำนวนหนึ่งไปคูณดูว่ามันเป็นเลขอะไร หรือเราจะตัดการคิดก็คือเอาลอง สิบสี่ คูณแล้วก็ สิบเก้า คูณนั่นเอง อ่ะมาดูหน้า สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ ทีนี้นักเรียนลองคูณในใจอะ สองมันคูณอะไรได้เลขแปด มันเป็นเลขสี่แน่นอน เอ๊ะอะไรสี่นะ อ่ะลองคูณสิ อ่ะ มาดูซิคำตอบจะเหมือนคุณครูไหม สิบเก้า เห็นไหม มันไม่ใช่เลขสี่เลขเดียวที่คูณสองแล้วได้เลขแปด มีเลขเก้าอีก เก้าคูณสอง สิบแปด เห็นไหมคะ มาดูต่อ ข้อที่สอง อะไรคูณห้าลงท้ายด้วยศูนย์ อ่าทีนี้นักเรียนสังเกตอีกวิธีหนึ่งอ่ะถ้าเกิดสิบ สิบคูณห้าเท่ากับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบมันก็ยังน้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบอ่ะลองยี่สิบล่ะ ยี่สิบคูณ สามสิบห้าได้เจ็ดร้อยแต่ว่าไม่เกินไม่ถึงยี่สิบอ่ะ ลองคูณสิคะ ได้คำตอบเหมือนครูไหมเอ่ย สิบหกนั่นเอง มาข้อสาม เจ็ดสิบห้าคูณอะไรลงท้ายด้วยเลขห้าโอ้โหเลขห้ามีอะไรบ้างเนี่ย เจ็ดสิบห้าคูณสิบเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบอ๋อแปดร้อยยี่สิบห้ามันเป็นยังไงคะ มันมากกว่าหาจำนวนที่มากกว่าสิบมาคูณ ได้เป็นสิบเอ็ดนั่นเอง และข้อสุดท้ายข้อสี่ ยี่สิบแปดคูณอะไรได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แปดอะไรได้ลงท้ายเลขหก ทีนี้มาดูต่อ ยี่สิบแปดคูณสิบได้เท่ากับสองร้อยแปดสิบ ยี่สิบแปดคูณสองเท่ากับห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบเกิน ดังนั้นมันมากกว่าสิบแต่ไม่ถึงยี่สิบนั่นเอง คำตอบก็คือ สิบเจ็ด
ไงกันบ้างคะ พอจะได้คำตอบกันไหม โอเค มอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า สองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบห้า และ สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ครูพรทิพย์นะคะ สำหรับวันนี้ มอบหมายงานและมีงานเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ